สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับวันนี้ก็วันหยุดนะครับเป็นวันเสาร์นะครับที่ยี่สิบห้านะครับเดือนเจ็ดปีหกสาม ก็เป็นวันหยุดนะครับหยุดยาวสี่วันเลยทีเดียวนะครับก็เราก็มาทำการบ้านในระหว่างวันหยุดนะครับวันหยุดเราก็อย่าหยุดทำการบ้านนะครับ โดยเราก็จะมาส่องหุ้นที่ ประกาศงบนั่นแหละครับประกาศผลการดำเนินงานไตรมาสสองนะครับในช่วง วันศุกร์ที่ผ่านมานะครับเพราะวันเสาร์นี้ก็คือไม่มีการประกาศออกมานะครับเดี๋ยวไปส่องวันศุกร์ดูนะครับ ว่ามีตัวไหนบ้างนะครับเราดูเข้าไปดูในเมนูข่าววันนี้นะครับ ปรากฏว่ามีอยู่สองตัวโดย ตัวไซแมทเนี่ยเป็นประกาศงบการเงินไตรมาสหนึ่งคือประกาศย้อนหลังนะครับอันนี้ผมอาจจะไม่ทำการส่องวิเคราะห์นะครับเพราะว่า เป็นงบย้อนหลังไปแล้วนะครับ เรามาดูอีกตัวหนึ่งคือเดลต้าตรงนี้ก็คือ เป็นของไตรมาสสองนะครับอันนี้เราต้องส่องกันนิดนึงสรุปว่าวันนี้เราจะส่องแค่ตัวเดียวก็คือเดลต้านะครับเพราะว่ามันมีออกมาแค่ตัวเดียว เราไปดูกันว่าเดลต้านี่มีผลการดำเนินงานยังไงนะครับ เมื่อเราเข้าไปนะครับเราก็ดูที่สรุปผลการดำเนินงานของเดลต้าเรียบร้อยนะฮะแล้วก็ ผมก็เข้ามาเรียบร้อย โดยเดลต้าเนี่ยผลการดำเนินงานของไตรมาสสองเนี่ยอยู่ประมาณ สองพัน ล้านเลยทีเดียวนะครับจากที่ ไตรมาสสองของปีที่แล้วนะอยู่ประมาณแปดร้อยกว่าล้านนะครับแปดร้อยเจ็ดสิบสองล้าน ก็ถือว่าเติบโตมา เยอะพอสมควรนะ นะครับก็ประมาณหนึ่งเท่าตัวเกินด้วยเกินหนึ่งเท่าตัวด้วยนะครับ แล้วก็ผลการดำเนินงานรวมหกเดือนนะครับครึ่งยอดครึ่งปีเนี่ยก็โตขึ้นนะครับเยอะพอสมควร เพราะฉะนั้น ตัวนี้นะครับ ออกงบการเงินออกมาประกาศออกมาประมาณหลังตลาดปิดของวันศุกร์ที่ผ่านมาก็คือช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบแปดนาทีแม่ก็คือช่างเลือกเวลาลงนะลงระหว่างวันก็ ก็ไม่ลงให้นะครับ <laughs> ลงหลังตลาดปิดเพราะฉะนั้นถ้าดูงบการเงินตรงนี้ถือว่ามีการเติบโตนะครับที่น่าสนใจแต่ว่าเราต้องไปดูไส้ในก่อนว่าเป็นยังไงนะครับ เป็นยังไงบ้างผมก็ได้เจาะเข้าไปที่ ไส้ในของ ของตัวนี้นะครับซึ่งวิธีการก็คือเราเข้าไปที่ หน้าของเดลต้าเนี่ยนะครับ เรื่องของงบการเงินต่างๆหน้าที่เห็นเนี่ยคือมีแค่ไตรมาสหนึ่งนะ เราก็เข้าไปดูของไตรมาสสองก็คือเมนูข่าว เมื่อเราเข้าไปดูเมนูข่าวแล้วก็ ดูคำอธิบายและวิเคราะห์ของฝ่ายจัดการนะครับ เมื่อเราเข้ามาดูคำอธิบายและวิเคราะห์ของฝ่ายจัดการเนี่ยเราก็จะเห็นว่า ส่องไปที่รายได้นะครับส่องไปที่รายได้รายได้ของเดลต้าเนี่ยเขาบอกว่า รายได้จากการขายเนี่ยอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านนะครับ จากเดิมทำได้ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน ปลายๆนะครับปลายๆเพราะฉะนั้นรายได้ตรงนี้เติบโตมาประมาณห้าร้อยล้านนะครับประมาณนี้ถือว่าเยอะไหมก็ไม่เยอะนะครับ เทียบการเติบโตก็คือประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ เองนะฮะ ในส่วนของรายได้แต่ว่ากำไรกระโดดไปเลยกำไรกระโดดไปเป็นเป็นพันหลักพันล้านนะครับ สองพัน ล้านเลยนะครับ เพราะฉะนั้นรายได้ไม่โตแต่กำไรโตนะครับ ตรงนี้อาจจะ ข้อสันนิษฐานนะครับเดี๋ยวเราค่อยเจาะข้อสันนิษฐานคือหนึ่งไปลดต้นทุนการผลิตมาสอง กำไรขั้นต้นดีขึ้นนะครับไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาส่องส่องดูนะครับ ถ้ามันเป็นอย่างแรกคือเป็นลดต้นทุนการผลิตมาหรืออะไรก็แล้วแต่ตรงนี้ผมผมก็ยังอาจจะไม่ได้ให้นัยยะอะไรมากมายนักนะครับ เขาบอกว่ายอดขายสินค้าเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านเพิ่มขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ ถือว่าน้อยนะจากไตรมาสเดียวกันของปีก่อน ก็เทียบกันนะขึ้นเพิ่มขึ้น สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เขาบอกว่าเนื่องจากความต้องการผลิตภัณฑ์การจะเก็บข้อมูลนะครับหรือว่า Cloud Storage นะครับถามว่าผมรู้จักไหมก็ไม่นะครับ ไม่ได้รู้จักในสิ่งเหล่านี้นะครับอาจจะยากเกินไปนะครับแต่ว่าเอาเป็นว่าสิ่งตรงเนี้ยนะครับมีความต้องการเพิ่มขึ้นนะครับ และศูนย์ข้อมูลคือ Data Center นะครับอย่างเช่นผลิตภัณฑ์ Solution โครงสร้างพื้นฐาน ซี ไอ เอส นะครับหรือ Power Supply นะครับสำหรับคอมพิวเตอร์และระบบเครือข่ายเนี่ย เขาบอกว่า กำไรขั้นต้นนะครับไตรมาสสองเนี่ยมีอยู่ประมาณ สามพันแปดร้อยเก้าสิบสอง ล้าน นะครับเพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นตามข้อสันนิษฐานที่บอกว่า กำรายได้ไม่เพิ่มแต่กำไรเพิ่มเนี่ยแสดงว่าสินค้าของเขาเนี่ยในหนึ่งชิ้น มันกำไรมันเพิ่มขึ้นนะครับขายสินค้าชิ้นเดิมนะชิ้นเดียวแต่ว่าสินสินค้าเนี่ย เหลือกำไรเยอะนะครับมีกำไรขั้นต้นเยอะเพิ่มขึ้นถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากเดิมเลยทีเดียวนะครับ ก็บอกว่าเนื่องเนื่องจากเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญเนี่ย เกี่ยวกับการจะเก็บข้อมูลหรือว่า Cloud Storage นะครับตรงนี้ ผลิตภัณฑ์ตรงนี้ขายแล้วได้กำไรมากขึ้นอาจจะเกี่ยวข้องกับทางด้านส่วนผสมต่างๆที่ผสมออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ตรงนี้นะครับอาจจะ มีสัดส่วนหรือว่ามีต้นทุนอะไรที่ลดลงไปนั่นเองนะฮะผมว่า น่าจะเป็นความหมายประมาณนี้นะครับเราไปส่องดูถามว่าเป็นความหมายประมาณนี้ดีไหมก็ค่อนข้างดีนะครับก็ก็ดีในระดับหนึ่งแต่ ผมก็ไม่ได้ให้ความสำคัญไปมากกว่ายอดขายที่เพิ่มขึ้นนะครับยอดขายที่เพิ่มขึ้น โดยยอดขายที่เพิ่มขึ้นตรงนี้เพิ่มขึ้นค่อนข้างน้อยนะตรงนี้ผมยังไม่ค่อยประทับใจอะไรเท่าไหร่นัก แต่บังเอิญ ยอดขายที่เพิ่มขึ้นตรงนี้หรือว่ามันไม่เพิ่มก็ดีอะสินค้าของเขาเขาขายแล้ว ได้กำไรมากขึ้นต่อหนึ่งชิ้นนะครับอาจจะเขาเปลี่ยนแปลงสูตรเปลี่ยนอะไร ในในสินค้าตัวนั้นน่ะก็ว่าไปนะครับ แต่ฟังดูแล้วเหมือนจะออกค่อนไปทางดีนิดๆนะครับ กำไรตรงนี้เราเช็คดูแล้วนะครับเราเช็คดูแล้วว่าแท้หรือไม่แท้แต่ขอไปเช็คจากงบการเงินโดยละเอียดผมก็เข้าไปเปิด Excel ของบริษัทงบการเงินตรงนี้มานะฮะ ของ Delta นะครับผมก็ไล่ไล่ไล่ดูนะครับ เขาบอกว่าอะไรได้ก็ก็ตามนั้นเลยครับก็คือรวมมาให้แล้วก็อยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน กว่าล้านนะครับก็เติบโตไม่เยอะนะครับเติบโตจากเดิมไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ จากเทียบกับจากไตรมาสหนึ่งก็ดีเทียบจากปีหก หกสามไตรมาสไตรมาสหนึ่งนะก็แต่ถ้าเทียบจากไตรมาสสอง ไตรมาสสองของปีหกสองเนี่ยก็เพิ่มขึ้นมานิดหน่อยนะฮะ เราก็มาเช็คดูว่ารายได้ของเขาเนี่ยปกติไหมเขาบอกว่ารายได้จากการขายก็ได้เท่านี้นะครับรายได้จากการให้บริการก็ปกติ แสดงว่ารายได้ที่เขาได้ตรงเนี้ย แท้นะ คือไม่เก๊นะครับ คือส่องกันเหมือนพระเลยแท้หรือเก๊ผมผมตีความตรงนี้ว่าแท้นะครับ นะครับ ก็ เรามาดู งวดหกเดือนอันนี้หกเดือนไปแล้วงวดหกเดือนนะครับ งวดหกเดือนรายได้ก็ไม่ไม่โตมากนักนะครับ คือทำได้ใกล้ๆเคียงเดิมกับปีที่แล้ว นะครับ ก็หักค่าใช้จ่ายหักอะไรมาคือเหลือกำไรอยู่ประมาณ สองพัน ล้านนะครับ ก็เอาเป็นว่าผมสรุปนะครับสรุปใครที่จะไปส่องส่องละเอียดกว่านี้ก็ตามนั้นนะผมสรุปนะครับรายได้จากการขายของตรงนี้ รายได้ใกล้เคียงเดิม แต่หักค่าใช้จ่ายหักอะไรเรียบร้อยแล้วเหลือกำไรสุทธิมากขึ้นนะครับ กำไรขั้นต้นเพิ่มขึ้นตรงนี้เป็นสิ่งที่ดีเพราะฉะนั้นหุ้นตัวนี้ถ้าจะให้มองจริงๆนะครับในวัน วันอะไรเนี่ยที่ตลาดเปิดวันพุธนะครับวันจันทร์อังคารมันหยุดพอดี อาจจะเขียวนะครับอาจจะเขียว ซึ่ง มันเขียวอย่างยั่งยืนหรือไม่หรืออะไรเงี้ย เราไม่ทราบแต่เราไปส่องกันว่า กำไร สองพัน ล้านตรงนี้นะครับ มันสูงกว่าคาดหรือมันต่ำกว่าคาดนะครับแต่แต่เพื่อแต่ออกมาในโมเมนตัมเชิงบวกในเอ่อใน ข้อมูลเชิงบวกนะครับตรงนี้เราก็ไปส่องนะครับไปส่องเรียบร้อยเราก็ดูช่วงที่ก่อนงบการเงินออกนะครับก็คือ เขาล่าสุดของ ยู โอ บี นะครับ ยู โอ บี ได้ประเมินไว้ แปดสิบห้าบาท นะครับเขาบอกว่าจะปรับตัวดีขึ้นคาดกำไรปกติของเดลต้าเนี่ยจะปรับตัวดีขึ้นประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ ไม่สี่นะออกมาดีกว่าคาดเลยล่ะนะครับออกมานี่ ระเบิดระเบ้อเลยนะฮะก็คือ มากกว่า สี่เปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเขาพูดว่า รายได้เพิ่มขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยถูกแม่นนะครับ จากรายได้คงแข็งแกร่งอ๋อเพื่อรายได้เพิ่มขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ ในเรื่องของรายได้ตรงเนี้ยเขา ประเมินออกมาใกล้เคียงนะเขาบอกว่าจะเพิ่มขึ้นประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงนี้ สรุปว่าเขาคาดกำไรปกติของบริษัทเนี่ยต่ำไปหน่อยนะครับเนื่องจากเขาอาจจะไม่ได้รับทราบเรื่องของ กำไรขั้นต้นที่เปลี่ยนไปนะครับ เรามาดูบริษัทอื่นนะครับ ของ ดี บี เอส นะฮะ ดี บี เอส เขาบอกว่าเขาบอกว่า คิว สอง ปีหกสามเนี่ย จะดีกว่าที่คาดไว้ในในตัวเดลต้าเนี่ยฮะ จะ รายได้เติบโต ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ใกล้เคียงนะใกล้เคียงที่คาดมันออกมา สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ออกมา สี่เปอร์เซ็นต์ ก็มองรายได้เติบโตเยอะไปหน่อยนึงนะครับเยอะไปนิดเดียวก็คือว่าโอเคใช้ได้แต่เขาบอกว่าอัตรากำไรขั้นต้นดีขึ้นอันนี้แม่น อันนี้แม่นนะฮะ คือมองได้ตรงนะฮะ จากการเพิ่มขึ้นรายได้ส่วนของ Data Center โอ ดี เอ็ม อะไรพวกนี้นะ Margin ดีขึ้น ส่งผลให้อัตรากำไรเฉลี่ยขั้นต้น ตรงนี้ดีขึ้นโอเควิเคราะห์ตรงนี้ได้ค่อนข้างดีค่อนข้างใกล้เคียงนะครับ เขาก็ให้ให้ตรงนี้ไว้ประมาณเจ็ดสิบหกบาทนะครับปัจจุบันนี้ก็เท่าไหร่แล้วเนี่ย ปัจจุบันนี้ราคาน่าจะไปพอสมควรแล้วนะ ราคาวันนี้นะครับ เก้าสิบไปเรียบร้อยแล้วนะครับเรียกว่าขึ้นล่วงหน้าไปเรียบร้อยแล้วก่อนประกาศนะครับเพราะฉะนั้น ใครที่เข้าไปเทรดอะไรเงี้ยก็พิจารณาดูดีๆนะว่าเราตามเขาทันไหมนะครับเราตามเขาทันไหมเรามาดู ตัวถัด การวิเคราะห์ถัดไปนี้ให้เจ็ดสิบหกบาทก็ต่ำไปครับปัจจุบันนี้เก้าสิบแล้วนะครับ แต่ว่าวิเคราะห์ตรงดีนะค่อนข้างตรงนะครับว่า กำไรขั้นต้นจะดีขึ้นอะไรพวกนี้นะครับ Core Profit Core Profit อยู่เท่ากับพันกว่าล้านใน สองพัน เนี่ยมี Core Profit อยู่พันกว่าล้านอันนี้เขาเขาวัดจากอะไรนี่ผมไม่ทราบนะครับ เรามาดูอ่า อันนี้เนี่ยแปดโบรกเกอร์สองหุ้นเดลต้า ฟิลิปให้ซื้อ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 หมดเลยนะครับซื้อทุกโบรกเลยนะครับ แต่ทุกโบรกที่ฟันธงออกมาเนี่ยราคาต่ำกว่าปัจจุบันทั้งหมดนะครับแสดงว่า ราคามันสะท้อน อ่า มูลค่าไปเรียบร้อยแล้วนะครับแต่แต่ทุกโบรกที่ฟันธงตรงเนี้ยผมอ่านดูว่ายังยังไม่มีโบรกไหนให้ให้ ผลกำไร สองพัน ล้านเลยนะครับดูแล้วก็พันกว่าล้านนะครับ เขาบอกว่าแนวโน้ม คิว สอง อันนี้เป็นของฟิลิป ยอดขายโต สิบเปอร์เซ็นต์ เกิดเวอร์ไปครับโตแค่สี่นะครับตรงนี้ หรือคาดการกำไรอยู่ประมาณ หนึ่งพัน กว่าล้านนะครับอันนี้คาดการน้อยไปหน่อยออกมา สองพัน ล้านครับก็ดีกว่าคาดนะครับออกมาดีกว่าคาด เพิ่มขึ้นของยอดขายสินค้าของเขาเนี่ยนะครับกลุ่ม high-end นะครับ แล้วก็เงินบาทอ่อนค่านะครับข้อนี้ผมก็ไม่ค่อยอยากให้นัยยะเท่าไหร่นะครับบางทีมันก็แข็งบางทีมันก็อ่อนมัน อยากดูจากรายได้ส่วนของการขายมากกว่านะครับ ปัญหาวัตถุดิบคลายลงอ๋ออันนี้เป็นเรื่องของต้นทุนนะครับบอกครึ่งหลังดีกว่าคาดประเมินไว้แปดสิบ ไปแล้วครับเก้าสิบนะครับไม่ทันแล้วนะครับ แต่เขาประเมินไว้ตั้งแต่วันที่สิบสามแล้วนะครับใครที่ได้อ่านบทวิเคราะห์นี้ก็อาจจะซื้อไปตอนนี้ก็กำไรบานเบอะนะครับ เรามาดูอของโบกนี้ทิสโก้นะครับว่าประเมินไว้เท่าไหร่เขาบอกว่าประเมินไว้ หนึ่งพัน ล้านออกมา สองพัน ครับออกมาดีกว่าคาด นะครับ แนวโน้มเพิ่มขึ้นของสงครามการค้า แนวโน้มรายได้ที่เพิ่มขึ้นจากผลของสงครามการค้า เขาอาจจะบอกจะมองว่าผลมันดีขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ แนวโน้ม กลุ่มเครือข่ายรถยนต์ไฟฟ้าหนุน รายได้สัดส่วนของผลิตภัณฑ์ มีอัตรากำไรเพิ่มขึ้นอันนี้ตรงถูกต้องนะฮะที่เขาวิเคราะห์มา แต่วิเคราะห์กำไรต่ำไปนิดครับพันล้านออกมา สองพัน ล้านเราไม่ต้องไปดูคอคอโปรฟิตอีกทีนึงนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ คาดปี สองพันยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ดนะจะโตขึ้นประมาณสามสิบถึง อ่าเพิ่มขึ้นประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ และ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับนะครับอาจจะเป็นอ่า คิว ออน คิว หรือ Year on Year อะไรประมาณนี้นะฮะ ก็ เป็นไปตามอุปสงค์ของ Data Center อะไรพวกนี้นะครับก็ก็เอาเป็นว่าเขาประเมินไว้แปดสิบเอ็ดบาทปัจจุบันนี้ก็ทะลุไปเรียบร้อยแล้ว โบรกเหล่านี้นะครับที่ประเมินประเมินมาเนี่ย ถ้าเขาทราบงบที่ออกมาเรียบร้อยแล้วว่า สองพัน ล้านเนี่ยเขาอาจจะประเมินใหม่นะ อาจจะมีการประเมินใหม่ในในหลายโบรกเลยเพราะว่าสิ่งที่เขาประเมินเอาไว้ตรงนี้ทะลุมาหมดเรียบร้อยหมดแล้วนะครับในเกือบทุกโบรกนะครับทุกทุกโบรกเลยแล้วก็ให้เจ็ดสิบ แปดสิบปัจจุบันในเก้าสิบ แล้วก็ราคาหุ้นที่ขึ้นมาตรงนี้ผมบอกผมบอกได้เลยว่ารู้กันก่อนแน่ๆรู้กันก่อนแน่ๆก่อนที่จะประกาศนะครับขึ้นมาเก้าสิบอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้น เราเป็นเม่านะครับเป็นเป็นสายรายย่อยเรารู้ทีหลังเนี่ยแต่ว่าเราก็รู้เร็วที่สุดเท่าที่เราจะรู้เร็วได้แล้วเพราะเขาเพิ่งประกาศมาเมื่อวันศุกร์นะครับช่วงห้าโมงเย็นนะครับ ซึ่งในในในแต่ละโบรกเนี่ยประเมินไว้ ไม่ไม่สูงอะนะครับไม่สูงเท่าไหร่เองนะครับอย่างนี้ก็ประเมินไว้แค่ ไม่กี่ ไม่กี่ร้อยล้านนะครับไม่กี่พันล้านเนี่ยไม่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ บวกไป เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เยียร์เยียไม่ถูกแล้วครับตรงเนี้ยโตเยอะกว่านั้นนะครับ อ่า ก็ โหเยอะเป็นหุ้นที่มีคนที่สนใจที่จะวิเคราะห์เยอะมากครับมีเป็นมาตามลำดับเลยนะครับ คือมีวิเคราะห์พื้นฐานไว้สี่สิบเจ็ดบาทก็มีอะไรจะให้ต่ำขนาดนั้นแต่ว่า เดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนใหม่แล้วนะ ดี บี เอส ครับเขาก็จะออกบทวิเคราะห์มาใหม่นะครับอันนี้เก่าไปแล้วนะครับ ของ ดี บี เอส เมื่อกี้ก็ให้เปลี่ยนมาเป็นเจ็ดสิบหกบาทแล้วนะครับ ยู บี แปดสิบห้าอะไรพวกนี้อันนี้คือค่อนข้างเก่านะครับเพราะฉะนั้นการประเมินตรงนี้หรืออะไรเงี้ยเขาจะประเมินไปตามผลการดำเนินงานปัจจุบันก็ดีหรือที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนี่ก็ดี ผมว่าเขาจะต้องประเมินใหม่ตรงนี้นะครับจะต้องประเมินใหม่ เอาเป็นว่าสรุปแล้วนะครับในงบการเงินที่ตรงนี้ออกมา มีการเติบโตนะครับเติบโตเยอะเลย กำไรกำไรที่ออกมาแท้ไหมบอกเลยว่าแท้นะครับแท้ รายได้ที่เขาได้มาเยอะไหมบอกเลยไม่เยอะ ไม่เยอะไปกว่าเดิมนะครับแต่หักอะไรต่างๆแล้วเหลือกำไรเยอะ การเติบโตที่ตรงนี้จะไปต่อได้ดีไหมผมว่าก็ยังมองว่าค่อนข้างลำบาก ลำบากเพราะอะไร เพราะรายได้จากการขายของเขาเนี่ยไม่ค่อยเพิ่มเท่าไหร่นะครับไตรมาสถัดไปเนี่ยมันเขาจะเพิ่มได้หรือไม่อันนี้คือเป็นโจทย์โจทย์ใหญ่ที่จะต้อง ต้องตอบนะรายได้ไม่เพิ่มนะครับเพราะนั้นกำไร ถ้าขายของสิ่งเดิมกำไรขั้นต้นเท่าเดิม นะครับขายจำนวนเท่าเดิม กำไรที่ได้มันควรจะออกมาใกล้เคียงเดิมในไตรมาสถัดไปเว้นเสียแต่เขาจะขายของได้มากขึ้นนะครับเพราะนั้นตรงนี้ ของเดลต้าจะต้อง ถ้าให้ผมเลือกลงทุนจริงๆเนี่ย ในส่วนของรายได้เขาจะต้องขายได้มากขึ้นกว่านี้นะครับผมถึงจะลงทุนเอาเป็นว่างบการเงินออกมาดีอย่างนี้แต่ผมผมอาจจะไม่สนใจลงทุนนะครับ เหตุผลก็เพราะหนึ่งราคาอาจจะสูงไปสูงเกินประเมินแต่ว่าเขาประเมินใหม่ออกมาเท่าไหร่ก็เดี๋ยวค่อยดูกันนะ แต่ณปัจจุบันนี้คือราคาสูงกว่าประเมินไปประมาณสักสิบบาทเห็นจะได้สิบกว่าบาทด้วยนะครับ ข้อสองนะครับที่ไม่เลือกลงทุนคือรายได้ รายได้ไม่ได้เติบโตนะครับ ที่ว่าเติบโตนี่เติบโตมาจากกำไรขั้นต้น กำไรขั้นต้นซึ่งผมมันก็ดีแหละกำไรขั้นต้นที่เติบโตตรงนี้นะครับมากขึ้นอย่างเงี้ยดีแต่ผมอยากจะให้มันดีทั้งสองข้อควบคู่กันไปคือรายได้เติบโตและกำไรขั้นต้นเติบโต อันนี้แหละถึงน่าจะลงทุนนะครับ ก็เอาเป็นว่ามุมมองใครมุมมองมันนะครับในตรงนี้ใครที่ถือหุ้นอยู่ผมขออภัยด้วยที่ผมมาบอกว่าเป็นผมผมไม่ลงทุนนะนะครับเพราะว่าคนที่ถือหุ้นอยู่เขาก็กำไรแหละตรงนี้ก็อาจจะมามาแย้งมาเถียงกันว่าเออ หุ้นมันก็ดีอ่ะมันก็กำไรเนี่ยมันก็ถือได้เอาไว้ว่าผมพูดในตัวแทนของคนที่ยังไม่ได้ถือนะครับผมว่าผมจะหาหุ้นที่ กำไรรายได้เติบโตนะครับกำไรขั้นต้นโตขึ้นกำไรสุทธิโตขึ้นอะไรเงี้ยไปกันทั้ง สองสาม ข้อพร้อมกันอย่างนี้จะจะมั่นใจในการลงทุนมากกว่านั่นเองนะครับสำหรับใครที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ก็ต้องขอบคุณมากๆเดี๋ยวเราจะทำการบ้านอย่างนี้ไปเรื่อยๆทุกวันจนกว่างบการเงินไตรมาสสองจะออกครบหมดทุกตัวนะครับท่านจะได้ข้อมูลอะไรดีๆแล้วก็หุ้นดีๆประจำไตรมาสเราเนี่ย ไปลงทุนไปประดับบารมีในพอร์ตของท่านนะครับถ้าท่าน ติดตามเราบ่อยๆอย่างเงี้ยก็ต้องขอบคุณมากครับที่กดไลค์นะครับกด Subscribe ของช่องของเรา แล้วก็หวังว่า จะติดตามช่องของเราไปอีกนานครับสำหรับใครที่จะเปิดพอร์ตนะครับอยู่กับ ในความดูแลของเรานะครับเราจะหาหุ้นดีๆให้แล้วก็จะไม่ปล่อยให้ท่านถือหุ้นเน่า นะครับ แล้วก็ทักมาในเพจแฟนเพจของเราซึ่งเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ในใต้คลิปนี้นะครับบางคนก็พยายามจะติดต่อเราและติดต่อไม่ได้เราจะแปะเพจไว้ให้ติดต่อสักหน่อยนะครับ อย่างไรก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณมากครับแล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีครับ